วัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาไถนานะคะ แม่ปล่อยให้หนูมาไถคนเดียวค่ะ แต่ว่าคือ <laughs> แม่เอาเขามาส่งนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวมาส่งจ้าข้าวเช้าข้าวเช้า
เดี๋ยวมา ข้าวเช้าแล้วก็ ข้าวบ่าย
ใช่กิน
เพราะตอนนี้ประมาณบ่าย 2ค่ะ
มาส่งข้าวเช้า
ทุกคนคิดดูเด้อ ลูกสาวยังขนาดนี้ ถ้าเกิดลูกเขยแม่จะรังแกขนาดไหน <laughs> หนูหยอก แต่ว่าแม่ไปช่วยงานมานะคะ แต่หนูอ่ะไม่กินข้าวเอง แม่ไปช่วยงานบวชมาใช่
ใช่
แล้วที่นี่ก็เลย
นี่ขนาดแม่เป็นห่วงนะนี่ว่าลูกไม่ได้กินข้าวเช้าแม่ถึงอุตส่าห์เร่งมานะนี่วันนี้
เร่งมาแล้วนี่
ด่วนมาแล้วนี่
ขนาดแม่ด่วนนะนี่
ใช่แม่ด่วนนะนี่
ด่วนจนบ่าย 2อ่ะ
แม่ด่วนแล้วนะนี่ถ้าแม่ไม่ด่วนยังไม่ได้มาดอกพอดี
ส่วนพ่อนะคะ พ่อก็มาพ่อแม่แหละแต่ว่าพ่ออ่ะไถอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เดี๋ยวนั่งไถวิ่งนี่เสร็จนั่งก็จะไปหาพ่อ เดี๋ยวกินแป๊บหนึ่งนี่แม่ซื้อเส้นบะหมี่เหลืองมันค่ะเนี่ย
มันน้ำมัน
อ๋อหนูว่าแล้วเพราะว่าวันนี้หนูไปกินบ้านจะไปกินบ้านพี่อ่อยก่อนมาแต่ว่า
เขาไม่เปิดร้าน
ใช่ เสียงแม่อดนอนหลายวัน
เงียบเลย
เสียงเปลี่ยนไปนะคะ สภาพมือก็ไม่ล่างหรอก ชาวนาอะไรสูโคกขนาดนี้ ขอโทษค่ะขอโทษ เอาทำยังไงได้ล่ะจะทำว่าแต่ทำอ้าวคงจะไม่ได้ไหม
หมดสำอางก็ไม่ก็อดแล้ว
ก็อดแล้ว
นี่ขนาดแม่รีบห่วงลูกสาวนะนี่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า
ถึงนางจะแต่งหน้าทำเล็บนางก็ใช่ว่านางจะเป็นคนสำอางนะทุกคน เฮ้ย เอ้ย นี่ ขนาดแม่เป็นห่วงบ่าย 2หยอกเฉยๆรู้อยู่ แล้วก็จะว่าทำไมไปหากินเองอะไรกัน เอากระดูกไปไว้ให้หมาหน่อยดีกว่า หอมอ่ะ
เอออีหนูแม่ได้ชอบมาไหมนี่
ไม่ได้ชอบไม่ได้ช้อนมาให้ไง <laughs> จริงๆมีแต่
มี
อ๋อ
โอ้ยนึกว่าลืมช้อนซะแล้ว อันนี้5 ไร่
อันนี้5 ไร่นะคะ นี่ทุกคนอันนี้คือจะเป็นไถเสร็จแล้วฝั่งทางนี้นะคะ มันต้องไถ2 รอบเนื่องจากดินแห้งมาก
ดินพอดีเขาเอาแมคโครลอกหนาดินออกไปไงหนูมันเลย
มันก็เลยยากนี่
ใช่มันเลยเป็นดินด่าง
ตอนไถอ่ะเหมือนอย่างก็ขับรถตกอุกกาบาตอ่ะดึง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  น่ากลัวฝั่งทางนู้นนี่ฝั่งทางนู้นยังไม่เท่าไรเท่าฝั่งนี้ ฝั่งวิ่งนี่แบบตึ้ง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 แต่ว่าวิ่งเนี่ยเนียนอยู่
วิ่งนี่ใช้รอบเดียวก็ได้ละมั้งทั้งสองเหมือนกัน
นุชสองแล้ว
สองรอบใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเกิดปั่นเอาพอดีเลย
วิ่งกับหนูน่ะรอบเดียวเลยใช่ไหม
แล้ววิ่งเนี่ยนะ
ใช่
รอบเดียว
เออ พูดถึง5 ไร่ก็เป็น10 ไร่แล้วเพราะมันต้องไถสองรอบ
ใช่ แต่ถ้าเกิดอันที่มันเป็นดินมันดีก็ไถแค่รอบเดียวก็พอละ มาเด้อพี่ๆกินข้าวบ่ายกินข้าวเช้าเที่ยงบ่ายโอเค เย็นพร้อม <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย